ครับเช่นเคยนะครับช่วงข่าวไอทีนะครับ iPhone 12 Series จะรองรับ 5G แต่คำถามคือรองรับ 5G แบบไหน พร้อมทำความเข้าใจและรู้จักกับเทคโนโลยี 5G ขั้นพื้นฐานได้นะครับในรอบนี้ ในอีก 3 เดือนนับจากนี้ Apple เตรียมจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนๆ Apple กำลังรอ 5G ปรากฏบน iPhone ในความเป็นจริงเราได้ยินมาว่า iPhone 12 จะรองรับ 5G แต่เทคโนโลยี 5G นั้นจะถูกใช้งานอย่างไร ในขณะไม่มีข้อมูลที่ถูกต้อง นอกจากนี้รายงานใหม่อย่าง Supply Chain ก็ยังไม่สามารถตอบคำถามได้อย่างสมบูรณ์นะครับจากรายงานหนึ่งที่เกิดขึ้นมา แต่มันก็เผยให้เห็นว่าความเป็นไปได้เล็กน้อยที่ iPhone จะไม่ใช้มาตรฐานเครือข่าย 5G เดียวกันนะครับ ปัจจุบันเทคโนโลยี 5G หลักนะครับจะมี 2 ตัว เรียกว่า 1 Sub 6 หรือ Sub 6 และ MM Wave นะครับ ความถี่ทั้งสองถูกใช้โดยสัญญาณ 5G ใน Sub 6 จะใช้คลื่นความถี่ต่ำและกลางที่ต่ำกว่า 6 GHz นะครับ และ MM Wave ใช้คลื่นความถี่สูงจาก 24 GHz ถึง 39 GHz นั่นเองนะครับ ซึ่งในอดีต Sub 6 ถือว่าเป็นเทคโนโลยีการเปลี่ยนผ่าน ซึ่งให้ความเร็วที่เร็วกว่า 4G LTE และสามารถลด waiting time อีกทั้งไม่ต้องใช้สถานีเครือข่ายหรือโทรศัพท์มือถือที่ความหนาแน่นสูง ซึ่งเราหมายถึงสามารถใช้อุปกรณ์ฐาน 4G นั่นเองนะครับ หรือสถานีฐาน 4G ที่อยู่เดิมได้เลย ดังนั้นผู้ใช้ส่วนใหญ่จะเลือกใช้ความเร็วที่ 100-150 Mbps นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคลื่นอีกอันหนึ่งก็คือ mmWave ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เร็วขึ้น ในทางทฤษฎีมีความเร็วประมาณ 500 Mbps ซึ่งอย่างไรก็ตาม ความยาวของคลื่นมันจะสั้นมาก ดังนั้นจึงมีความไวต่อสัญญาณรบกวน ซึ่งต้องการความหนาแน่นของสถานีฐานที่มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งหมายความว่าจะให้บริการเฉพาะพื้นที่ที่จำกัด อาทิเช่น สนามบิน สถานีขนส่ง สนามกีฬา หรือสถานที่ท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ สถานการณ์ทั้งสองของทั้งสองนั้นก็คล้ายคลึงกับ 2.4 GHz และ 5 GHz ของเรานะครับ ของเราเตอร์บ้านเราที่เรามีอยู่ในเน็ตบ้านนะครับ ที่ว่าจะมีเป็น 2.4 GHz นะครับเป็นเรื่องของ 3BB ลอง 2 นะครับ แม้ว่าสัญญาณ 5 GHz จะแข็งแกร่ง แต่ในคลื่น 2.4 GHz ก็มีความสามารถในการเจาะทะลุกำแพงได้ดีกว่านั่นเองนะครับ เราก็ย้อนกลับมา Apple นะครับ Apple จะแยกเทคโนโลยี 5G บน iPhone 12 ได้อย่างไร ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานต่างๆออกมาเยอะมากนะครับว่า Supply Chain ของ Apple คาดจะส่ง iPhone 12 นะครับ หรือ iPhone 5G mmWave ในปีนี้ จะลดลงครึ่งหนึ่งจากประมาณการเดิม บางคนคาดการณ์ว่า Apple ใช้การสนับสนุน 5G ที่แตกต่างกันตามการจำแนกประเภทผลิตภัณฑ์ ตัวอย่างเช่น รุ่นต่ำสุดรองรับ Sub 6 เท่านั้น ขณะที่รุ่น High-End หรือรุ่นสูงรองรับทั้งสองแบบ นอกจากนี้ยังมีคาดการณ์เดาว่า Apple จะแยกรุ่นเครือข่าย 5G ที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศนั่นเอง ข้อมูลปัจจุบันเรายังบอกไม่ได้ว่า iPhone รุ่นไหนสามารถใช้คลื่น 5G ได้ แต่ผู้ใช้ส่วนใหญ่คิดว่า iPhone บางรุ่นก็ไม่สามารถรองรับคลื่น mmWave ได้ ซึ่งอันนี้ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับ ก็ขอให้ลองดูก่อนนะครับว่าจะยังไง ให้รอ Apple ประกาศเปิดตัวอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เห็นแล้วว่า เต็มไปหมดเลยทั้งข่าวลือทั้งอะไรนะครับ รายงานทั่วไป ซึ่งรอคำยืนยัน Apple ก่อนนะครับ ในเดือน สิงหาเดือนกันยายนที่ถึงนี้นะครับ จะได้ชัดเจนกันนะครับ สำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเก็บไอทีห้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับการชมได้ของสวัสดีครับ